ผมเชื่อเลยนะครับว่าทุกบ้านเนี่ยต้องมีอย่างน้อยหนึ่งขวด มันเป็นน้ำจิ้มสารพัดประโยชน์เลยนะ กินมาตั้งแต่เด็กนะครับ กินอยู่ยี่ห้อเดียว ยี่ห้ออื่นก็ไม่กิน เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะหนังสือพิมพ์หรือโทรทัศน์ก็มีการเล่นข่าวของน้ำน้ำพริกแม่ประนอม ผมจะพาคุณย้อนกลับไปนะครับ ยังจุดเริ่มต้นของน้ำพริกตาแม่ประนอม ถูกต้องครับ โลโก้นั่นเอง คือโลโก้ของแกเนี่ยไม่เหมือนใครนะ ด้วยความที่แม่ประนอมเป็นคนที่มีเสน่ห์ปลายจวัก บวกกับสามีคือคุณสิริชัยแดงสุภา ซึ่งเป็นคนที่มี vision นะครับ เมื่อมองย้อนกลับไปนะครับในสมัยวัยเด็ก อาหารที่ผมชอบ แล้วก็เด็กๆทั่วไปคงจะชอบ ไก่ทอดครับ กลิ่นหอมๆ ทอดกรอบๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆ คือถ้าวันไหนมีไก่ทอด วันนั้นเนี่ยจะกินข้าวเป็นเยอะเป็นพิเศษ แต่ถ้าขาดไปไม่ได้เลยนะครับ ถ้าถ้าคุณแม่ทอดไก่ให้กินเนี่ย มันก็จะต้องมีน้ำจิ้มไก่นะ ถ้าคุณแม่ทอดไก่ให้กินเนี่ยจะต้องมีน้ำเก้นน้ำจิ้มไก่นะครับ ซึ่งมันขาดไม่ได้เลย ตอนเด็กๆนะครับ แถวบ้านผม จะมีร้านขายของชำ เวลาอะไรหมดเนี่ยนะครับ คุณแม่ก็มักจะใช้ผมเนี่ยนะครับ วิ่งไปซื้อให้ ผมก็เต็มใจนะ เพราะว่าเวลาซื้อของมันจะได้ตังค์ทอนนะ เราก็จะเอาตังค์ทอนไปซื้อขนม ทีนี้เวลาอะไรหมด ก็จะวิ่งไปทีหนึ่งนะครับ เพราะเพราะว่ามันไม่ได้ไกลฮะ วิ่งสิบเก้าก็ถึงแล้ว จำได้ว่าสินค้าที่ผมคุ้นเคยมากที่สุดตัวหนึ่งเนี่ย ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยนะครับ จนถึงทุกวันนี้นี่ ก็คือน้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มไก่ตาแม่ประนอม ทุกบ้าน ผมเชื่อเลยนะครับว่าต้องมีอย่างน้อยหนึ่งขวด มันเป็นน้ำจิ้มสารพัดประโยชน์นะ จิ้มได้หมด ไก่ทอดก็ได้ ทอดมันก็ได้ ไส้กรอกก็ได้ ลูกชิ้นทอดก็ได้ คือของทอดๆเนี่ยจิ้มได้หมด กินมาตั้งแต่เด็ก กินอยู่ยี่ห้อเดียว ยี่ห้ออื่นเนี่ยไม่กินนะครับ คือที่ไม่กินเนี่ยคือคือกลัวไม่อร่อยนะ เราคุ้นเคยกับยี่ห้อนี้ เราก็กินยี่ห้อนี้ แล้วก็อาจจะเป็นที่รสชาติของมันเนี่ยนะครับ คือถูกลิ้นด้วยมั้งนะ ก็เลยที่บ้านผมเนี่ยนะครับ ก็เลยกินมาตลอด ญาติบ้านข้างๆก็กินนะครับ แล้วก็ไม่เคยลองเปลี่ยนสักทีหนึ่งนะครับ แล้วก็แต่ว่าเมื่อไม่กี่วันมาเนี้ย ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะ หนังสือพิมพ์โทรทัศน์ ก็มีการลงข่าวนะครับกรณีของน้ำพริกแม่ประนอม คือตามเนื้อข่าวเนี่ยนะครับ ผมได้ฟังผ่านๆนะครับกรณีที่ลูกสาวคนโตหรือไงเนี่ยฮะลูกสาวคนโตใช่ไหมครับอ่าก็ไปฮุบกิจการ นะครับโดยคนที่ออกมาพูดนะครับก็คือแม่ประนอมคือฟังฟังดูแล้วเนี่ยมันมันก็น่าเห็นใจนะครับ คือจากกรณีถ้าถ้ากรณีที่มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงนะครับก็น่าเห็นใจแม่ประนอมด้วยนะครับที่โดนลูกสาวคนโตกับลูกเขยเนี่ยนะครับเขาไปปลอมแปลงเอกสารอันนี้ต้องขอบอกว่าขอย้ำนะครับว่าเป็นตามข่าวที่เขาออกมานะครับก็ แล้วก็ไปตัดรายชื่อของแม่ประนอมซึ่งเป็นแม่ทุกแท้ๆนะครับแล้วก็ลูกๆที่เหลือ ของเขานะครับออกจากรายชื่อผู้ถือหุ้น แต่ก็เอาใจช่วยครับรอดูต่อไปคือเรื่องราวอ่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เรา เอ่อคิดหรือเรื่องราวที่เราฟังมาก็ได้ คือหลายข่าวที่เราเสพกันอยู่ในทุกวันนี้นะครับมันก็แสดงให้เห็นตัวอย่างแล้วนะครับว่าบางทีเรื่องราวอาจจะพลิกก็ได้มันอาจจะ จบอีกแบบนึงก็ได้ อย่าไป ตัดสินใจหรืออย่าไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับดูให้จบก่อนแล้วค่อยพูดนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับสิ่งที่ผมจะพูดคุยเนี่ยนะครับคงไม่ใช่กรณีแม่ประนอมกับ ลูกรักหักเหลี่ยมโหดหรอกนะครับ ผมจะพาคุณย้อนกลับไปนะครับยังจุดเริ่มต้นของน้ำพริกตราแม่ประนอม ที่ผมเชื่อว่า คนไทยทุกคนจะรู้จักเป็นอย่างดี คือถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับว่าเราเนี่ยจะจดจำ นะครับหรือจะจำน้ำพริกแม่ประนอมได้จากอะไร ถูกต้องครับ โลโก้นั่นเอง คือโลโก้ของแกเนี่ย ไม่เหมือนใครนะ นะครับ แล้วก็ดีด้วยนะทำออกมาได้ดีด้วยนะครับคือเราเห็นตั้งแต่เด็กจนถึงวันนี้นะครับก็ยังคงเอกลักษณ์ โดยใช้ใบหน้าสวยๆของคุณแม่ประนอมนั่นแหละครับ เป็นโลโก้ ซึ่ง ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็สามารถสร้างความแตกต่างแล้วก็โดดเด่นได้ดีเลยทีเดียว จากวันนั้น จนถึงวันนี้เนี่ยนะครับก็ประมาณห้าสิบเจ็ดปีแล้วนะครับ สำหรับน้ำพริกตาแม่ประนอม ซึ่งเขาก่อตั้งกันตั้งแต่ปีนู่นนะฮะสองห้าศูนย์สองคือผมไปดูบทความมา ที่เป็นบทความที่ให้สัมภาษณ์นะครับเขาเขาบอกว่าเขาก่อตั้งตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสองนะครับซึ่งไอ้จุดเริ่มต้นเนี่ยผมชอบนะมันมันดูน่ารักเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือ ในตอนแรกเนี่ยนะครับมันเริ่มจาก ตัวแม่ประนอมเองเนี่ยนะครับคือชอบทำอาหารให้สามีทานนะครับด้วยความที่แม่ประนอมเป็นคนที่มีเสน่ห์ปลายจวักตามภาษาหญิงไทยในสมัยก่อนเนี่ยนะครับบวกกับผมไม่ได้หมายถึงในสมัยนี้ไม่มีฝีมือนะฮะแต่บอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยผู้หญิงไทยมักจะมีเสน่ห์ปลายจวักเป็นอาวุธ นะครับแล้วก็บวกกับสามีคือคุณสิริชัยแดงสุภา ซึ่งเป็น สามีที่ เป็นหัวหน้าครอบครัวที่มีวิชั่นมีวิสัยทัศน์คือแกมองเห็นนะครับแต่เดิมทีเนี่ยคือแกเคยเป็นพนักงานขายหรือเป็นเซลล์เนี่ยพูดง่ายๆนะครับของบริษัทดีทแฮมมาก่อนนะครับ แต่สิ่งที่ แกแตกต่างกว่าคนอื่นนั่นก็คือ แกมองเห็นอะไรบางอย่างว่า ในอนาคตเนี่ยนะครับ วิถีชีวิตของผู้คนนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะออกไปทำงานนอกบ้านกันมากขึ้น พอแกสังเกตเห็นแล้วแกก็วิเคราะห์มันก็เลยทำให้แกเห็นว่าเฮ้ยคน อนาคตเราเนี่ยมันน่าจะออกไปทำงานกันนอกบ้านมากขึ้นนะ ทำให้ มันมีเวลาหุงหาอาหารน้อยลง แล้วมันก็จริงนะ อย่างทุกวันเนี่ยเราดูนะครับทุกวันเนี่ยเรามองกลับมาที่ตัวเราเราตื่นแต่เช้าอาบน้ำแปรงฟันออกจากบ้าน ออกไปทำงานตกเย็นกลับมากว่าจะฝ่ารถติดออกมาได้ เสียเวลา นะครับ ถึงบ้านก็หมดแรง จะไปซื้อของในตลาดก็ รถก็โอ้มัน คนมันเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับแล้วถ้าคนที่ พอจะมี ทักษะในการทำอาหารหน่อยเนี่ยก็คงจะซื้อวัตถุดิบมาเก็บเก็บเก็บตุนตุนไว้แล้วก็แช่ไว้แล้วก็อาจจะ ทำอะไรที่มันง่ายๆกินซึ่ง อะไรยากๆนี่คงจะหมดสิทธิ์นะครับเต็มที่ก็ทำอะไรง่ายๆพอมีความคิดนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็เกิดไอเดียปิ๊งขึ้นว่า จะเริ่มต้นทำอาหารบรรจุถุง หรือแบบขวดนะครับที่มันสามารถเก็บไว้ได้ เวลาจะใช้ก็หยิบออกมาทานได้เลยนะครับมันสะดวกประหยัดเวลาไม่ต้องเสียเวลาในการทำอะไรให้มันยุ่งยาก ก็เลยจึงเกิดเป็น ไอเดียในการทำน้ำพริกเผาตาแม่ประนอมขึ้นมา ซึ่งมันเป็นสินค้านะครับหรือ Product ตัวแรก ตัวเดียวในตอนนั้นเนี่ยนะครับ เพราะว่าน้ำพริก เผานะครับคือแกทำน้ำพริกเผานะครับ ตัวแรกเลยซึ่ง มันสามารถเก็บไว้ได้นาน ทานได้ทันที คลุกกับข้าวก็ดีนะครับแก้มกับผักก็ได้นะอร่อยด้วยนะครับคือทำอะไรก็ได้หมดนะฮะ ซึ่งการจำหน่ายหรือการขายใน ยุคแรกๆนั้นเนี่ยนะครับมันเริ่มต้นจาก basic basic เลยนะ นั่นก็คือการเดินเล่ขาย ในละแวกบ้าน ซึ่งบ้านของแกเนี่ยนะครับอยู่ในแถวหมู่บ้านเศรษฐกิจนะครับ พอ เริ่มแกก็ออกไปขายนะครับย่านแถวหมู่บ้านนั่นนะครับพอขายไปสักพักหนึ่งเริ่มขายดีมีการตอบรับที่ดี ก็เริ่มคิดจะขยายตัว จุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงนี้เองนะครับ คุณสิริชัยและแม่ประนอมก็เลย ตั้งบริษัทขึ้น นะครับเป็นตอนแรกรู้สึกจะเป็น ห้างหุ้นส่วนจำกัดก่อนนะครับก็สร้างเป็นบริษัทขึ้นมาขนาดพื้นที่ประมาณสี่ไร่ในหมู่บ้านเศรษฐกิจ แล้วก็หลังจากนั้น ก็เริ่มตีตลาดไปตามต่างจังหวัด นะครับแล้วก็ พอถึงจุดๆหนึ่งกิจการมันก็โตขึ้น นะครับยอดขายก็โตขึ้นก็เลยตั้งโรงงานที่สองในปี สามเจ็ด นะครับบนพื้นที่กว่าสามสิบไร่ทีนี้ใหญ่กว่าเดิมนะจากเดิมนี่แค่สี่ไร่ขยายเป็นสามสิบไร่เอาให้ใหญ่ไปเลยนะครับแล้วก็ได้นำเครื่องจักรนะครับที่ทันสมัยจากเยอรมันเพื่อที่จะมาพัฒนาไอตัวให้มันสินค้าให้มันดีขึ้นมีมาตรฐานขึ้น และกิจการของแม่ประนอมนะครับ ผมในส่วนตัวผมนะผมคิดว่ามันแข็งแกร่งนะครับในตัว product ของมันเองซึ่งมันโดดเด่นในรสชาติถูกใจถูกลิ้นแล้วก็รสชาติมันกลมกล่อม และสิ่งที่ผมชอบมากนะครับสิ่งหนึ่งก็คือ ตัวโลโก้ที่ผมได้กล่าวไว้เมื่อตอนต้น นะซึ่งโลโก้ก็อย่างที่รู้กันดีนะครับว่าเขาใช้ใบหน้าของแม่ประนอมนะครับนั่นแหละเป็นจุดขาย ซึ่งการใช้ภาพเนี่ยแหละครับมันจะจดจำได้ดีกว่า ตัวอักษรอย่างไม่น่าเชื่อ นะถ้าคุณลองไปเดินลองเดินไปในครัวนะครับแล้วก็ลองไปหยิบ ขึ้นมาดูก็ได้นะโลโก้ของแม่ประนอมเนี่ย มันดูมีมนต์เสน่ห์นะ แล้วมันก็ แฝงไปด้วยมนต์ขลังอีกด้วย คือ มันไม่ได้สวยที่สุดนะ จะเรียกว่าไม่สวยเลยก็ได้ แต่ว่ามันกลับส่งผลนะครับกับ ทางความรู้สึกของกลุ่มเป้าหมายได้ดีเลยนะ มันทำให้ เรารู้สึกว่าสินค้าเนี่ยมัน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 มีคุณภาพนะถ้าถ้าเราพูดถึง โตโยต้าอ่ะคุณก็อาจจะนึกถึงรถยนต์รถกระบะขึ้นมาทันทีจริงไหมครับแต่ถ้าคุณพูดถึงน้ำจิ้มไก่ แน่นอนครับว่าเราจะนึกถึงแม่ประนอม มันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ผมเริ่มจำความได้ นะครับถึงแม้กว่าห้าสิบปีที่ผ่านมานะครับ โลโก้ของแม่ประนอมเนี่ย จะไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ แต่หลังบ้าน หรือเบื้องหลังของการผลิตนั้นเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาอยู่ตลอดเวลา ก็ยังคงพัฒนาคุณภาพนะครับในเรื่องของคุณภาพแล้วก็รสชาติแล้วก็ในรูปแบบของบรรจุภัณฑ์นะครับหรือแพคเกจจิ้งเนี่ยนะครับให้มันเข้ากับ ยุคสมัย นะเพื่อที่จะก้าวไปสู่แบรนด์ระดับโลก ซึ่งทุกวันนี้นะครับแม่ประนอมเนี่ยมีการส่งออกไปยังต่างประเทศหลายประเทศแล้วนะครับ ก็แต่ว่าก็ยังมีสัดส่วนในการส่งเอ่อในการขายนะครับยอดขายเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยยังมีประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยประมาณส่งออกเนี่ยนะครับมีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโลโก้รูปหน้าของแม่ประนอมเนี่ยนะครับมันจะเป็นเครื่องหมายการันตีความอร่อย และก็มาตรฐานที่ทำได้ยอดเยี่ยมในแง่ของการตลาด ถึงแม้นะครับการแข่งขันในธุรกิจน้ำพริกนะครับในปัจจุบันเนี่ยมันมีการแข่งขันกันสูงมาก เพราะว่ามันมีแบรนด์เกิดใหม่ขึ้นมาเยอะแยะมากมาย ถ้าคุณไปในห้างคุณจะเห็นเลยนะ มันไม่ได้มีแค่แม่ประนอมยี่ห้อเดียว มันมีเยอะนะครับ แต่แม่ประนอมเนี่ยเขาได้พิสูจน์ให้เราเห็นมาแล้วนะครับกว่า ห้าสิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยว่าน้ำพริกตามแม่ประนอมเนี่ยนะครับไม่เคยหยุดพัฒนา จากน้ำพริกขวดละสามบาทคิดดูเอานะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยขายขวดละ สามสิบ กว่าบาทถึง สี่สิบ กว่าบาทเนี่ยนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยอาจจะแพงกว่าคู่แข่งรายอื่นๆนะ ถ้าคุณเดินไปเทียบดูนะครับ มันจะแพงกว่าคู่แข่งรายอื่นๆในตลาด แต่แม่ประนอมยังขายได้ และก็ขึ้นแท่นนะครับเป็นอันดับต้นๆของธุรกิจน้ำพริกเมืองไทย ซึ่งมันมาจากไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันได้อานิสงส์มาจากคุณภาพของรสชาตินะครับ แล้วก็ความไว้ใจของลูกค้าตลอดมา และนี่ก็คือความสำเร็จนะครับของน้ำพริกแม่ประนอม ที่เริ่มต้นจากจุดเล็กๆ แล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องจนมีทุกอย่างในวันนี้ เพราะเหตุนี้เองนะครับ การพัฒนาตัวเองก็ดี และการพัฒนาธุรกิจก็ดี ให้พัฒนาอยู่ตลอดเวลา นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าคุณมัวแต่รอนะครับ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลง รับรองครับว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะไม่มีวันเปลี่ยนไป แต่ถ้าคุณเริ่มสร้างความเปลี่ยนแปลงด้วยตัวคุณเอง เหมือนธุรกิจของน้ำพริกแม่ประนอมนะครับ พัฒนาคุณภาพให้มันดีขึ้น ดีขึ้น ขยายฐานลูกค้าอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่คุณคาดหวังมันก็จะมาถึงเองนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะ ผมอยากจะแชร์เรื่องราวของแม่ประนอมนะครับ เพื่อที่จะให้คุณเนี่ยได้กลับไปดูซิมีอะไรให้เราเห็นบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวที่ผมนำมาฝากนี้นะครับ จะสามารถนำไปปรับปรุงหรือพัฒนาตัวแบรนด์สินค้าของคุณ หรือเป็นกำลังใจให้ เอส เอ็ม อี รุ่นใหม่นะครับ ที่อยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเอง อยากจะทำธุรกิจนะครับ ได้มีกำลังใจในการทำธุรกิจนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ